ไม่เคยเจออะไรที่แบบนี้มาก่อนเลยอ่ะตั้งแต่ได้โมบายอาจารย์มาก็มีโชคมีลาภมาเรื่อยๆเงินไม่ขาดมือ แล้วก็ สั่งกระเป๋าไอ้ของอีกเจ้าหนึ่งแต่ใช้แล้วมันก็ไม่เหมือนของอาจารย์ ไม่เคยเจออะไรที่แบบนี้มาก่อนเลยอ่ะตั้งแต่โมบายมาแล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นชีวิตเราอ่ะจากหลังมือเป็นหน้ามือค่ะอาจารย์มันต่างกันเยอะมากวันนั้นได้รับกระเป๋าก็ยกขึ้นหัวเลยนึกถึงอาจารย์เลยวันนี้ขอโชคขอลาภนะให้เงินไหลมาเข้ากระเป๋าด้วย พอหวยออกแค่นั้นเลยเฮใหญ่เลยกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์อาจารย์เมย์ปังมากค่ะ ดีเกินร้อยเลยค่ะตอนนี้เปิดใจบูชากระเป๋าอาจารย์มาใช้ค่ะ